มาตรงนี้หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูในช่วง 15 ถึง 30 พฤศจิกายน นะเรามาเช็คดวงประจำเดือนกันนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คุณมีโอกาสได้โชคใหญ่ได้คู่ดีนะครับ ในดวงชะตาเป็นช่วงจังหวะนะผมจะเจาะเลยในดาวเนี่ยในภาพดาวเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับเป็นจังหวะที่ลีลาชีวิตคุณจะเป็นไปในทางที่ดี นั่นหมายถึงว่าคุณจะมีการสื่อสัมพันธ์กับ connection ใหม่ มีการติดต่อกับผู้คนกลุ่มใหม่ๆหรือมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันจากผู้รู้หรือเครือข่ายใกล้ตัว มีการติดต่อกับเพื่อนเก่าก็ได้ รวมไปถึงว่า มีเหตุการณ์ให้คุณติดต่อมากขึ้น สื่อสารพบปะสังคมท่านใดอยู่ตัวคนเดียวพยายามไปสื่อสารไปติดต่อไปพบจัก นะครับคุณจะมีโชคลาภมีการขยับขยายเติบโตจากเครือข่ายจาก connection อีกมุมหนึ่งนะครับในดวงชะตามันหมายถึงว่าลาภผลจะมาจาก connection จากเครือข่าย นะการพบปะบัณฑิตจะนำปัญญาล่อปัญญาล่อสิ่งต่างๆที่ดีเปิดมุมมองชีวิตสิ่งใหม่ๆนะครับให้กับคุณได้เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะที่คุณจะมีโอกาสที่ดีนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไปติดต่อไป connect ไปสื่อสารไปพบปะไปพูดคุย เพื่อล่อปัญญาล่อโอกาสต่างๆเข้ามาสู่ตัวตนช่วงนี้ดาวยังกระตุ้นให้แบบว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้น มีหัวคิดในการสื่อสารการปฏิปต่อ การสื่อสัมพันธ์ รวมไปถึงว่ามีหัวคิดในเรื่องของการขายการตลาด นะที่ดีนะสำหรับนักค้านักขายนะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีกำลังมีแรงเหวี่ยงของดวงดาวที่ทำให้คุณนั้นมีแรงเหวี่ยงที่ดีมากขึ้นมีแรงกระตุ้นมากขึ้น มีความมุ่งมั่นปรารถนามีความมีเป้าหมายมากขึ้นนะครับนะแล้วก็ดาวมันยังกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งว่า เพื่อนดีๆจะตายจากเพื่อนไม่ดีจะมาอยู่ใกล้ๆหรือเพื่อนที่เจอแล้วนำความสดชื่นทางจิตใจมาให้ แล้วกลับห่างหายออกไป นะต้องระวังในเรื่องจุกจิกใจกับใครบางคนที่เป็นคนใกล้ตัวนะครับ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยมันจะแปลลักษณะที่ว่า คุณจะไปในที่เก่าคุณจะได้ไปในที่เก่าที่เคยได้ไปมาแล้ว คุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะฝันเห็นผีคุณจะฝันเห็นพญานาคคุณจะฝันเห็นงูหรือมีเหตุการณ์ให้งูเข้าบ้าน นะมีสัตว์เลื้อยคลานเลื้อยเข้ามาในอยู่ในที่อยู่อาศัยตะเข็บตะขาบนะครับได้หมดเลยนะ ก็ในดวงชะตามันยังแปลลักษณะที่ว่า คุณจะได้วัตถุมงคลที่มีค่าทางจิตใจ ก็ได้นะครับช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำอะไรต่างๆให้ทำตามเซนส์ตามลางสังหรณ์ของคุณ จะเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของคุณ นะเป็นช่วงที่คุณนั้นนะครับ จะมีเรื่องราวเก่าๆจูงจิตใจเข้าไปหาสิ่งเก่าๆท่านใดที่ค้าขายอาจจะมีลูกค้ารายเก่าหวนกลับมา มันรวมไปถึงว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นจะโฟกัสไปในเรื่องของลาภผลรายได้ผลประโยชน์ต่างๆที่จะตกเข้ามาสู่ตัวคุณ ช่วงนี้เนี่ยทำอะไรต่างๆได้มาต้องจับจ่ายออกไปเลยหรือรวมไปถึงว่าได้มาก็ต้อง มีการมีส่วนแบ่ง หรือว่ารวมไปถึงว่าอย่างนี้ก็ได้นะ ในดวงดาวเนี่ยจะมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่ของคุณนะครับมีคนมากวนประสาทคุณ มีคนมาจ้องจับผิดคุณ นะครับรวมไปถึงว่า อยู่ดีมีคนมาหาเรื่องคุณนะบางท่านอาจจะเกิดคดีความเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับหรือว่า จะมีเรื่องบางเรื่องที่คุณทำแล้วคุณจะต้องไปแก้ไขแก้ปัญหาไปวิ่งเต้นไปเดินเรื่อง ในการทำเรื่องอะไรบางอย่างที่จะนำลาภผลมาสู่ตัวคุณหรือว่าที่ว่าคุณจะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นมานะครับ คุณจะมีลาภเป็นเอกสารใบอนุญาตหรือนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารทุกรูปแบบ นะรวมไปถึงว่าในดวงชะตาเนี่ย บอกผมมาลักษณะนี้นะในดาวเนี่ย เป็นช่วงที่คุณจะได้ของมีค่าทางจิตใจได้เครื่องประดับ ได้ของสวยงาม นะครับได้สิ่งที่พึงพอใจทางจิตใจได้กินของอร่อยที่นานๆทีไม่ได้กิน นะบางท่านจะถูกหวยเข้ามาเลยนะ มันแปลว่าท่านใดที่มีช่องทางรายได้พิเศษมันจะทำเงินให้คุณได้มันจะทำเงินให้คุณได้มากขึ้น รวมไปถึงว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนู จะมีมุมที่ดีนะสำหรับนักเสี่ยงในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบโชคลาภให้กับคุณ นะทำบุญเสริมดวงชะตามันแปลว่าคุณจะได้นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาหรือว่าได้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เช่นนั้นมันแปลว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเข้าฝันนะ แล้วก็ คุณทำบุญในช่วงนี้มันเสริมรายได้เสริมลาภผลคุณอย่างดีเลยทีเดียว เพราะท่านจะมีเรื่องให้คิดมากในเรื่องของสุขภาพนะหรือว่ามีอวัยวะบางส่วนคุณใช้งานหนักนะอาจจะเป็นดวงตาของคุณ อาจจะเป็น กายของคุณ แรงกำลังของคุณ นะรวมไปถึงว่าเป็นช่วงที่เจาะไปในเรื่องของการงาน การงานท่านใดที่มีงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการต่างประเทศ งานเกี่ยวกับบุตรบริวารงานที่ทำร่วมกับเด็กหรืองานที่มีการสื่อสารติดต่อจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา บางท่านจะมีงานออนไลน์งานไม่มีหน้าร้านหรือมีงานบางงานที่คุณต้องทำแทนคนอื่นหรือมีคนอื่นขอให้ไหว้วานให้คุณช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างทางการงานนะหรือคุณจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครบางคนเกี่ยวกับการงาน นะครับแล้วก็มันจะแปลลักษณะที่ว่าคุณจะได้การช่วยเหลือทางการงานจากผู้ใหญ่ รวมไปถึงว่าบางท่านจะ ได้เข้าไปทำกิจกรรมบางอย่างเกี่ยวกับเอกสารกิจกรรมบางอย่างเกี่ยวกับระบบราชการกิจกรรมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ นะหรือบางทีคุณจะได้ไปในสถานที่ราชการที่คุณไม่ค่อยได้ไปหรือสถานที่ที่เป็นร้านหนังสือ สถานหรือว่ามีกิจกรรมบางอย่างที่ข้องเกี่ยวกับเอกสารใบหรือกิจกรรมบางอย่างที่ข้องเกี่ยวกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ จะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณด้วยกิจกรรมที่ก่อลาภผลประโยชน์ต่างๆที่จะตกมาสู่ตัวคุณ ในช่วงนี้นะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนหรือได้ลาภจากบุตรบริวารได้ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้าหรือจะมีสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาอยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้ มารวมไปถึงว่าคุณจะได้ลาภจากสิ่งเสียหายของหายของเสียหายนะครับหรือว่าจะมีคนใกล้ตัวเข้ามาให้ลาภผลให้การสนับสนุนในสิ่งต่างๆจะได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์จากเพศตรงข้ามหรือจากผู้ใหญ่นะครับนะคุณจะมีช่องทางรายได้เพิ่มมีช่องทางรายได้พิเศษนะครับ หรือท่านไหนทำงานเก่าเกี่ยวกับต่างประเทศ ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ในช่วงนี้งานคุณจะเป็นไปในทางที่ดีมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษ เป็นจังหวะของดวงชะตาจะได้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือสื่อสารเครื่องมือติดต่อ นะได้ใบอนุญาตสำคัญหรือได้เครื่องจักร เครื่องมือ นะครับ นะต่างๆเข้ามารวมไปถึงว่าบางท่านจะมีตัวเลือกหรือมีชาวต่างชาติต่างภาษามีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับแล้วก็อาจจะแปลว่าจะเกิดรักลับๆรักที่ปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือว่าจะมีเด็กมาชอบหรือว่ารวมไปถึงว่าคู่ของคุณนั้นนะครับเขาจะโฟกัสไปในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จนะครับหรือว่าลาภผลต่างๆที่เขาจะได้รับมาด้วยก็ได้นะครับนี่คือดวงชะตา นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ในช่วงเนี้ย คุณอาจจะมีตัวเลือกหรือใครที่คุยกันอยู่คุณเขาอาจจะพาคุณไปเลี้ยงข้าวหรือเขาก็อาจจะอยากช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างคุณสำหรับคนที่โทรคุยอยู่นะครับหรือสำหรับท่านใดที่แบบว่าคบหากันไปแล้วนะครับช่วงนี้เขาจะให้เงินคุณให้งานคุณหรือให้การช่วยเหลือในสิ่งบางสิ่งที่คุณต้องการให้เขาช่วยเหลือหรือไหว้วานเขาอะนะครับเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเป็นพิเศษรวมไปถึงว่า ท่านใดที่คบหามานานมันหมายถึงว่าคุณจะมีความเจริญจากเพศตรงข้าม คุณจะได้รับการให้คำปรึกษาช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆหรือได้วิทยาการต่างๆนะครับจากคู่ครองจากคนรักก็ได้นะครับได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือก็ได้หรือว่าจะมีใครบางคนเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ หรือเข้ามาอยากสัมพันธ์กับคุณแบบลับๆไม่เปิดเผยก็ได้นะครับ นะรวมไปถึงว่าในช่วงนี้ การงานเกิดลาภผลเกิดความสำเร็จนะหรือว่าจะมีการมีกิจกรรมที่จะไปมีการพัฒนางานพัฒนา สิ่งต่างๆที่เป็นบริบทที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยการงานคุณท่านใดที่หยิบจับงานใดพยายามเอาเทคโนโลยีไปเสริมไปเติมไปแต่ง นะครับงานคุณนั้นจะมีสิ่งที่ดีตามมานะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีธนูที่ทำงานที่มีบุตรบริวารจะได้ลาภจากบุตรบริวารนะครับท่านใดที่ไม่มีบุตรบริวารก็จะแปลว่าได้ลูกค้ารายใหม่ก็ได้นะได้ลูกค้ารายเก่าเข้ามาใช้บริการต่อก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่การเงินของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีขาดเงินจะได้เงินจะมีคนมาช่วยให้ได้เงินนะครับเลขอายุคู่ครองคนรัก นะเลขอายุงานเลขสำนักงานเลขมือถือ เลขลูกนะอยู่แค่นี้นะครับนะแต่ในช่วงนี้นะครับท่านใดรอการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะครับหรืออสังหาบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรม เป็นช่วงที่มีกิจกรรมที่จะสร้างลาภผลต่างๆให้กับตัวเองมากกว่าปกติด้วยนะครับหมายถึงว่าคุณจะขยันในการสร้างลาภผลสร้างรายได้ต่างๆเข้าที่จะมาตกเข้ามาสู่ตัวคุณมากเป็นพิเศษนะครับนะในดวงเนี่ยได้โชคแน่นอนในงวดในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันโชคในที่นี้หมายถึงได้รางวัลได้งานได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือ413เป็นเลขนำโชคด้วยนะครับชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็5สวัสดีครับก็เห็นข้างหลังนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับนะท่านใดที่ได้ดวงวิชัยสงครามนะครับนะดวงวิชัยสงครามมันคืออะไรนะครับอันนี้ผมเขียนให้แฟนคลับกำลังจะไปส่งนะครับ ดวงวิชัยสงครามคือเอาดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเรานั้นนะครับมาผูกรูปร่างนะครับเป็นจักรราศีนะครับว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยขณะเกิดเนี่ยมีดาวอะไรบ้างอันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องทำอันนี้ผมใช้ การเขียนมือนะครับนะผมใช้หมึกดำเขียนทั้งหมดนะครับถ้าคุณซื้อตามท้องตลาดบางทีคุณจะ ได้ของสำเร็จรูปเขามานะเขาใช้เครื่องทำนะอันนี้ผมหาเวลาลงฤกษ์ให้ด้วยนะครับใช้หลักวิชาของวิธีของโบราณนะครับผมศึกษาโหราศาสตร์ผมศึกษาลายตำรานะอย่างที่ท่านใดที่รู้จักประวัติผมนะครับผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12 ปีแล้วผมสนใจศาสตร์ด้านนี้ นะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็การที่จะหาคนที่มาคำนวณดาวตรงเนี้ยนะครับนี่คือสมผุดดาวต่างๆนะครับขณะเกิดของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่อย่างตำแหน่งเนี้ยภูมิโมวุโธชีโวสุโกนะครับไปจนถึงมฤตยูเกตคือเป็นดาวแต่ละคนจะแตกต่างกันองศาดาวตรงนี้ นะครับนะแล้วก็การคำนวณตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีด้านซ้ายมือเป็นหลักอินทพาสบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคุณมั่นใจผมได้เลยนะว่าผมคำนวณให้คุณถูกแน่นอนผมศึกษาโหราศาสตร์ถ้าคุณไม่เชื่อผมจะไปเชื่อใครนะไม่ใช่ไป search หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12นะครับไม่มีใครบอกความจริงคุณหรอกนะแล้วข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่คุณไปได้มาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับนะคุณต้องเชื่อผมผมศึกษามาตั้งแต่อายุ12นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเชื่อเลยคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์อย่างผมมาตั้งแต่เด็กนะครับผมไม่ใช่เรียนรู้แค่แบบไปศึกษาจากอาจารย์นี้แล้วผมเอามา สอนเอามา ทายดวงนะผมเป็นคนที่เรียนรู้จากดวงจริงด้วยนะครับผมเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแต่อายุ12นะครับผมจริงๆผมไม่ได้อยากเป็นหรอกอาชีพหมอดูเนี่ยนะครับผมอาชีพแต่ก่อนเนี่ยผมทำ วิศวกรของเอกชนทำงานด้านสถิตินะครับแล้วก็เป็นข้าราชการครูด้วยนะครับนะตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะดังนั้นแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับดังนั้นเราเนี่ยท่านใดอยากได้ดวง พิชัยสงครามราคาค่อนข้างถูกนะรีบๆสั่งนะเดี๋ยวผมจะทำให้ไม่ทันครอบจองมาค่อนข้างเยอะนะครับนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเขียนมือแล้วก็คำนวณสมผุดองศาดาวผมไม่ได้ใช้เครื่องคำนวณผมไม่ได้ใช้ เป็นลักษณะของการ print screen นะอันนี้ก็คือการเขียนมือทั้งหมดนะครับใช้หมึกดำสวยมากนะอยากได้ของดีๆนะครับไปบูชานะแล้วดวงพิชัยสงครามคือเป็นดวงเรานะครับแล้วก็จะมีคาถาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาเรียกว่าอิติปิโสตามะหรืออิติปิโสรัตนบาลา อุ้มดวงอยู่นะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะเป็นคาถาอิติปิโส8ทิศนะครับตรงนี้รอบข้างตั้งแต่อิราชาคตะราสาตีหังจโตโรทีนางปีสัมละโลปูสัตพุทธนะครับนะแล้วก็ผมก็ใส่ นี่จะมีอุณาโลมนะครับเนี่ยอุณาโลมรอบอุ้มดวงเราไว้อยู่นะครับอุณาโลมคืออะไรเนี่ยยึกๆเนี่ยที่คุณเคยเห็นเนี่ยเป็นยันเนี่ยอุณาโลมคือเป็นเครื่องหมายยันเป็นจุดสุดยอดของยันนะเป็นยันโบราณเป็นยันตั้งแต่ยุคกำเนิดโลกตั้งแต่อารยธรรมโลกเลยนะครับเป็นยันตรงเนี้ยนะมีมาแต่โบราณกาลคือก่อนตั้งแต่เกิดประเทศไทยอีกนะครับนะถ้าคุณไปศึกษาจริงๆอ่ะต้องเชื่อผมนะผมศึกษาจากการวิจัยมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วคาถาตรงเนี้ยไม่ใช่อภินิหารใดๆถ้าคุณทุกครั้งที่คุณสวดบูชาเป็นการสวดบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบูชาดวงคุณนะครับก็จะโอบอุ้มดวงคุณไว้นะครับอันนี้ก็คือเจดีย์ฉัตรเนี่ยนะครับฉัตรด้านข้างเนี่ย นะครับนะฉัตรตรงเนี้ยซ้ายมือขวามือเนี่ย มาเป็นหลักอินทพาสบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงหลักอินทพาสบาทจันทร์เท่านั้นถึงจะเขียนได้นะครับแล้วก็เขียนเนี่ย อันนี้เขียนจากคำนวณเองนะไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้อะไรนะครับผมรับรองความสามารถผมนะก็คือท่านใดอยากได้เนี่ยนะเชื่อมั่นในตัวผมได้เลยนะผมไม่ใช่ว่าอาชีพหมอดูอย่างเดียวผมเป็นทั้งวิศวกรเอกชนเก่าเป็นทั้งข้าราชการครูเก่านะครับนะก็ผมเป็นคนสนใจศาสตร์ด้านนี้โดยตรงก็อยากได้ให้ของดีไปนะท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมาที่worayano1เนี่ยวันนี้ผมกำลังจะไปส่งให้เขาพอดีครับนะก็เลยมาแนะนำนะของสวยๆให้นะครับ